มาดูสิเร็วแดงแหนมเนืองเนี่ย ส่งวันเดียวได้มาดูสิ เขาส่งอะไรมาบ้างเนี่ยสั่ง ไปบ่ายโมงนะ ก่อนบ่ายโมงแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ 10:30ได้แล้ว 10 โมงยังไม่ครึ่งเลย 10:10 กว่านาทีโอ้โหนี่นะครับ นี่ทั้งหมดนี้410 บาทนะครับ นี่น้ำจิ้ม แล้วก็ แหนมเนือง2ห่อนะครับ แหนมเนือง2ห่อ แล้วก็ผัก ห่อผักมาอย่างดีแล้วก็ถั่วบด กระเทียมพริก อันนี้เป็นพริกน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแป้ง ดูซิมีอะไรบ้าง โอ้แตงกวา กล้วยนะครับ มะม่วงนะครับมะม่วง เหลืองไปนิดนึงนะ ได้ประมาณนี้เลย นี่นะ สั่งก่อนบ่ายโมงนะครับ ก็จะได้ ก่อนเที่ยงนะ สั่งก่อนบ่ายโมงได้ก่อนเที่ยงนี่อันนี้เขาห่อมาอย่างดี ผักนะครับ ห่อด้วยกระดาษแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกมาอย่างดีนี่ นี่ส่งมาจากอุบล หนองคายครับส่งมาจากหนองคาย นะส่งมาจากหนองคาย สั่งที่ Thailand Postmart นะครับ เดี๋ยวดูผักนะ โอ้โหนี่โอ้โหสดมากเลย นะ ห่อมาอย่างไรนี่สดมากเลย ผักเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับเซตนี้410 บาท410 บาทสั่ง Thailand Postmart นะครับ Thailand Postmart thailandpostmart.com นะครับสั่งวันเดียวได้ นะสั่งก่อนเที่ยงนะได้วันถัดไปเลยส่งมาจากหนองคายนะครับ ตามนี้เลย โอ้โหก๋วยเตี๋ยว อยากเห็นพี่กินก๋วยเตี๋ยวทำให้ดูขนาดนั้น โอเคครับ สวัสดีครับ ให้จะไปกิน